ดีค่ะพลอยค่ะจากร้านไชยชนะค่ะคลิปนี้พลอยจะแนะนำวิธีการใช้งานตัวเตาพิซซ่านะคะไม่ว่าจะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วหรือขนาด สิบหก นิ้วนะคะเขาก็ใช้งานแบบเดียวกันเลยนะคะและที่สำคัญเลยใช้กับหัวปรับแรงดันต่ำเช่นเดียวกันเลยนะคะแนะนำให้คุณลูกค้าใช้กับตัวถังแก๊สนะคะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อที่จะต่อหัวปรับแรงดันต่ำเข้าไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นขนาด ห้า กิโลกรัมหรือ สิบห้า กิโลกรัมหรือขนาดใหญ่กว่านี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณลูกค้าได้เลย แต่แนะนำว่าต้องเป็นหัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะคะวิธีการใช้งานนะคะก็ต่อหัวปรับแรงดันต่ำเข้ากับตัวถังแก๊สส่วนปลายสายด้านหนึ่งนะคะต่อเท่ากับตัวข้อต่อนะคะที่เข้าตัวเตาด้านหลังแบบนี้ได้เลยจากนั้นก็รัดเข็มขัดให้แน่นนะคะและทำการเปิดตัวถังแก๊สนะคะวิธีการ spark แก๊สนะคะเรากดเข้าไปนะคะแล้วก็บิดไปข้างหน้านะคะให้ได้ยินเสียงแก๊สวิ่งมาตามท่อนะคะจากนั้นค่อยทำการ spark นะคะเปลวไฟก็จะวิ่งตามรางแก๊สนั่นเองนะคะขนาด สิบสอง นิ้วและขนาด สิบหก นิ้วใช้งานแบบเดียวกันเลยกดเข้าไปนะคะบิดไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทำการ spark แก๊สนั่นเองนะคะข้อควรระวังนั่นก็คือห้ามคุณลูกค้านะคะอยู่ด้านหน้าตัวเตานะคะเพื่อป้องกันไฟพรึบออกมาหากคุณลูกค้านะคะติดขัดปัญหาการใช้งานในส่วนไหนบอกพลอยและน้องๆได้เลยนะทางเรายินดีให้ข้อมูลและยินดีบริการค่ะขอบคุณค่ะ